เอาลงแล้วบ่ ค่ะ
ไทยมันชั่วมันไทยนะมันต่อย
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีที่หลังเลยครับ
ค่ะ บรรยากาศ
ไม่จ้า
บ้านแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์
แจกฟรีมาเลยขาย
ค่ะอิหล่าบ้านนาชาแนล
โอ้ยมีการก่อนนะ
นี่คือที่เฮ็ดเมนู ยำนะคะ ต้มปลา เฮ็ดเมนูอิหยังก็มื้อนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องเก่งน้อยชาแนลเนาะค่ะ อันนี้ก็กำลังไอ้ต้มปลาอยู่ค่ะต้มปลานิ่นค่ะ ก็เมนูมื้อนี้ก็จะมีต้มปลานิ่นเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดยำค่ะยำอันวุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้ก็ได้อันเป็นเกียรติค่ะรับเชิญมางานมื้อสันวันดีเนาะค่ะมื้อสันวันดีอีหยังก็ถ้ารอลุ้นรอชมอยู่ในช่องของแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเป็นผู้ตอบเนาะค่ะ อันนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรส์ค่ะ
ค่ะมาเซอร์ไพรส์
ค่ะจะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์แม่ต้อยค่ะ
เพิ่นเอิ้นมาหยังแล้วมื้อนี้
แม่นค่ะเตรียมงานใหญ่
เพิ่นเอิ้นมาเตรียมงานอิหยัง สวัสดีค่ะ สาวจอยชาแนล แม่ครัวเพิ่นค่ะ ค่ะ
นี่สิขับรถอันนี้เนาะ ได้ละเนี่ยข่อย
นี่ เจ้าของบ้านอยู่ที่ ตามหา
สวัสดีค่ะ แม่ต้อยค่ะแม่ต้อยแสงทองค่ะ มื้อนี้พาลูกพาหลาน มา ไอ้กับบ่แม่นว่าซุ่มนุ่มกันเนาะค่ะเนาะ พาลูกพาหลานมาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังค่ะ
งานผูกแขนหลานค่ะว่าไปนี่
เป็นงานนั่นที่ว่าเฮาสิ แขนหลานน้อย เฮาสิฉลองกันค่ะจักหน่อยน้อย
มันสิมีเสื้อผ้าอีหยังจึกไปเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะบรรยากาศ จักหน่อยเพิ่นจังสิ เฉลยว่าเป็นงานอีหยังนะคะ นี่ก็บริเวณรอบๆบ้านแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะคะ นี่ค่ะบ้านเพิ่นค่ะบ้านแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์
โอ้ยผู้สาวไปหยอดผมในสองฟัง ไปที่ตายข้างหลายหงายเงือกหงายง่ายอยู่ ไปย่านคุย
ก็
ข่อยฉีดว่าไรดอกแม่เสียว ข่อยเป็นบ่แข็งแรงคนไหนข่อยย่านข่อยวูบ
อุ้ยเอามาหลายเลยจะว่าจักหน่วยบักห้าว
เอาจากถุงหนึ่งหน่อยลุง
บ่บักนาวเป็นกระสอบอยู่
เอาถุงอยู่ขั้วได้อยู่ขั้ว
ค่ะบรรยากาศ
สวัสดีครับ มาเลยครับเด้อ บรรยากาศเย็นๆอยู่ขั้วแม่ต้อยวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนนะคะ
อีกเรื่องหนึง
วันนี้ก็ เป็นมื้อที่อบอุ่นเนาะค่ะมื้อที่อบอุ่นของ บ้านแม่ต้อยเนาะค่ะ แบบว่าลูกหลานกะ หุ้มล้อมกันดีค่ะบ่ว่าจะเป็นช่าง เก่งหน่อยชาแนลนะคะบ่ว่าจะเป็นช่างน้อยพาเพลินค่ะ
ค่ะ
อิหล่าบ้านนาชาแนลแน่ สาวจอยชาแนลแน่ก็มาซอยกันซอยงานกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มื้อนี้แม่ต้อยก็มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ค่ะแฟนอิหล่าบ้านนาชาแนลนะคะ
กำลังเฮ็ดอาหารค่ะเฮ็ดอาหารสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ทีมงานแม่ครัวเฮาค่ะจังซี่ล่ะค่ะมีแต่พี่แต่น้องกันล่ะพี่ค่ะมีแต่พี่แต่น้องบ่มี คนทางอื่นเข้ามาเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็
เราใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ
มา เฉลยกันค่ะ ว่าแม่ต้อยเพิ่น จัดงานในมื้อนี้ เนื่องในโอกาสอิหยังค่ะมาเบิ่งกัน
ดีค่ะ
ค่ะ เสื้อไผ่
ผูกแขนหลานค่ะ เสื้อไผ่มาตั้งโดนเนาะค่ะผูกแขนหลานมื้อนี้ก็เป็นเรื่องงานย่างดีเนาะค่ะผูกแขนหลาน หน่อยค่ะ ค่ะมีทีมงานเฮากับมีช่างน้อยพาเพลิน
ครับผม
แล้วก็ อิหล่าบ้านนาชาแนล เก่งหน่อยชาแนลมาร่วมงานร่วม การกันหมดทุกคนเนาะค่ะทีมงานลูกหลานเฮาบ่มีผู้อื่นผู้ไกลหรอกค่ะมีแต่ลูกหลานเฮาค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะแบบว่า บางทีก็อาจจะบ่ได้ใส่แม่ใส่หยังแต่ว่ามันก็มีแต่ทีมงานลูกหลานเฮาเพราะว่าเฮาก็บ่ได้บอกผู้ใดบอกแต่ทีม ลูกทีมหลานเฮาค่ะ เฉพาะสี่หาหลังบ้านออกแบบเฮาแล้วก็เป็นพิธีแบบว่า เอาคนเอาสมัยแบบโบราณเพิ่นพาเฮ็ดเนาะค่ะว่า เด็กน้อยคลอดใหม่นี่ก็ต้องผูกแขนเอาบุญเนาะค่ะว่า มันดีดีไม่แห้ง เป็น สิ่งที่ของเฮาสินะค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดคือผูกแขนหลานค่ะ
แนะนำให้ FC เพิ่นรู้จักแน่จ้า
ก็ อันนี้ก็จะเป็น ลูกของลูกชายคนใหญ่ของแม่ต้อยค่ะ ลูกชายคนใหญ่ของแม่ต้อย
อันนี้ก็เป็นลูกไผ่ ค่ะลูกไผ่เพิ่นเนาะค่ะ ลูกสะใภ้คนโตค่ะ
เป็นน้องน้องไม้ค่ะ น้องน้องไม้
ไม้น้องไม้อันที่แม่ต้อยเพิ่นเคยลงคลิปนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ ร้านหน่อย อันนี้เพิ่นได้หลานผู้ชายค่ะ
โอ้ย
จังใดกะมาร่วมแสดงความยินดีกับแม่ต้อยเนาะค่ะพี่น้อง แม่ต้อยเพิ่นได้หลานชายจ้า
เอาเลยเอาเลยเลย
เพิ่นได้อันยาดมหลอดใหญ่เด้อพี่น้อง
ได้ดมหลอดใหญ่แต่ว่าก็อยู่ทีมงานแสงทองฟินแลนด์คือเก่าล่ะค่ะ
จ้า ลูกโป่งเนาะ
คนละคนละเลย
น้องอีหยังน่ะนี่จ้ะ น้องเบียร์
น้องเบียร์จ้าน้องเบียร์
เอ้ยฟังคือเด้อพี่น้องมานี่เดี๋ยวจะบอก
มักเบียร์เนาะ
อันที่ไปที่มานี่บ่ต้องอธิบายยากเนาะค่ะพี่น้อง
น้องเบียร์จ้า
น้องเบียร์ถึงจะเป็นแนวที่แม่ต้อยมากแต่ว่าแม่ต้อยบ่เคยถิ่มเวียกถิ่มงานเลยค่ะ แม่นนอนดึกปานใดก็ตื่นแต่ตี 5คือเก่าเนาะค่ะ เพื่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางบ้านค่ะ
โอ้ว่างว่างคนน้องคนบ่ได้ว่างลงบ่ได้อ่ะเอาให้แม่ค่ะ อ่ะแม่
อันนี้มันถือเป็นเรื่องแบบว่าความภาคภูมิใจความยินดีเนาะค่ะพี่น้อง แม่ต้อยภาคภูมิใจ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่ใหญ่ไทบ้านเฮาเพิ่นก็มาผูกแขนหลานน้อยนะคะเพิ่นเอาขวัญหลานน้อยค่ะ
ตามประเพณีบ้านเฮานะคะ
อันนี้ก็ยังโจมเนาะค่ะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนบ้านเฮา
โอ้กำ
เจ้าไป
โอ้มักคักไปเว้นเนาะฮะ
มา
โอ้
บอกเขาอีก
สำหรับคลิปนี้
ผูกแขนหลานก่อนบอกไปในเฟซในว่าหลานไม่ต้อยมันได้หลานไหม
สำหรับคลิปนี้
ผูกไทยนะโมกันผูกแต่เด็ด
ฝากช่องน้องไม้เก่งหน่อยชาแนลด้วยค่ะ
ไอ้นี่ผูกด้วยกัน
เปิดประตูหันนั่นนี่เนาะ
ค่ะภาพบรรยากาศงานผูกแขนหลาน ใช่
หลานไม่ต้อย
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะคะ ค่ะบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยยังสั่นเดินเดินดิ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม ให้เก่งหน่อยชาแนลนี้ด้วยค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในเด้อค่ะ ยังบ่ได้ ถึง 1,000 sub อยู่ค่ะ ก็
น้องเบียร์น้องเบียร์
ฝากช่องน้องใหม่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
โอ้ย